สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมเอาวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามร้อยสี่สิบแปดแล้วครับผมมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะวันนี้ก็ราคาแตกต่างกันออกไปครับผมแต่ว่าไม่แพงนะพี่นะอ่าเดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมอ่าวันนี้ก็มีมาประมาณก็ ประมาณแค่ยี่สิบกว่าองค์เองนะพี่นะวันนี้ได้มานิดหน่อยเองครับผมเดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งกันก่อนเลยครับผมรายการที่หนึ่งก็จะเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อพวงนะพี่นะวัดหนองกระโดนนะครับผมนี่รายการที่หนึ่งนะครับผมนี่ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับ อ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจตรงไหนชอบใจไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมรับไลน์องค์มีส่วนลดกันอ่าให้กันเหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับผมรายการที่หนึ่งนะ นี่ครับ นี่ นี่นะครับ นี่ องค์นี้รายการที่หนึ่ง นี่นะครับนี่ อ่าองค์แรกขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่งขอสองร้อยบาทต่อไปเป็นรายการที่สอง รายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับผมนี่ รายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม นะครับ นะครับนี่ นี่นะครับ นี่นี่รายการที่สองนะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นรายการที่สาม ที่สามเป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะครับนี่เหรียญหลวงปู่มั่นรายการที่สาม นะครับ นี่ครับเหรียญนี้รายการที่สามนะครับผมนี่ นี่ครับขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นรายการที่สี่เป็นอ่าเหรียญนั่งพานหลวงพ่อหยอดนะพี่นะนี่ นะครับเหรียญนั่งพานหลวงพ่อหยอด เหรียญนี้รายการที่สี่ นี่นะครับ นะครับ นี่ เหรียญนี้รายการที่สี่ครับผม นี่นะครับนี่ นะครับขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นปิดตา นะครับรายการที่ห้าครับผม นะครับ องค์นี้ นะครับรายการที่ห้านะครับผมองค์นี้ขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นปิดตาหลวงพ่อมนนะพี่นะปิดตาองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อมนวัดเนินตามอ่า อะไรวัดวัดเนินตามากชลบุรี นะครับองค์นี้รายการที่หก ปิดตาหลวงพ่อมนครับผม นี่สายชลบุรีนะครับนี่ นี่นะครับ นี่องค์นี้รายการที่หกนะครับผมนี่ นะครับขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดเป็นเหรียญอาหลวงพ่อกวยครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะครับนี่องค์นี้รายการที่เจ็ด นะครับปีสองหนึ่ง นะครับ นี่ขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดรายการที่แปดครับผม นะครับ รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวด องค์นี้รายการที่แปดนะครับผม นะครับ นี่ ขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่แปด ต่อไปเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลารายการที่เก้า นะครับ เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลารายการที่เก้านะครับ นะครับ องค์นี้รายการที่เก้า นะครับขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นเหรียญเสมาหลวงหมุนนะครับผมนี่ รุ่นสร้างบารมีนะครับผมนี่เหรียญนี้รายการที่สิบ นะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่หมุน นะครับรุ่นสร้างบารมีปีห้าเก้านะครับสองห้าห้าเก้า เลขโค้ดสี่ห้านะครับผม นี่ รายการที่สิบนะครับขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่บุตรดานะพี่นะหาโคตรยากเลยเป็นก้นเงินนะครับเป็นร้อยหนึ่งปีนะพี่นะ เนื้อหาเนี่ยผมมองว่าเป็นเนื้อนวะด้วยนะพี่นะเนี่ย นะครับ รูปหล่อหลวงปู่บุตรดานะพี่นะ นี่สำหรับพี่ๆท่านใดที่สายหลวงปู่บุตรดานะครับผม นี่ นะครับปกติเจอแต่เหรียญนะ บ้านนี้ได้เป็นรูปหล่อมาเลยก้นเงินนะครับผมนี่ ก้นเงินเป็นร้อยหนึ่งปีนะครับนี่นี่ กิ่งดังกิ่งดังเพาะเลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับ นี่ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับผม นี่ นี่นะครับ นี่รูปหล่อหลวงปู่บุดดาหมายเลขสิบเอ็ด อ่าผมขอสามร้อยห้าสิบบาทครับผมขอสามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบสอง สิบสองจะเป็นองค์นี้เป็นสมเด็จไม้นะพี่นะไม้งิ้วดำนะพี่แต่เขาเคลือบอะไรไม่รู้นะผมได้มาคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยเป็นไม้นะพี่นะเนี่ย เลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยอาจจะส่องยากนิดนึงนะพี่นะ เนี่ย แต่ได้สวยเลยนะครับผมนานๆจะเจอแบบ แกะสวยๆมาแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับเนี่ย ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบสองนะครับขอสามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเป็นปิดตารายการที่สิบสาม สิบสามจะเป็นปิดตาหลวงปู่ค่ำวัดวังว่านะพี่นะ นี่ปิดตาหลวงปู่ค่ำวัดวังว่า รายการที่สิบสาม นี่นะครับ นี่นะครับ ปิดตาหลวงปู่ค่ำวัดวังว่าระยองนะพี่นะ นี่ครับ นี่ปกติจะเจอแต่เหรียญเนาะพี่เนาะวันนี้ได้เป็นปิดตามานะครับนี่ขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นนี่องค์นี้จะเป็นสมเด็จแกะสองหน้าแบบนี้นะเป็นศิลป์เหมือนศิลป์ชาวบ้านนะเป็นไม้แกะแบบเนี้ย เป็นไม้งิ้วดำแบบเนี้ยนะครับ องค์นี้รายการที่สิบสี่นะครับเป็นศิลป์ชาวบ้านเลยนะเนี่ย เก่าๆเลยนะครับ เก่าๆเลยนะเป็นสองหน้านะครับเป็นสมเด็จสองหน้านะองค์เนี้ยรายการที่สิบสี่นะครับผม เนี่ย นะครับขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นพ่อเงินท่ามะไฟรายการที่สิบห้า นะครับ พ่อเงินท่ามะไฟ นี่นะครับ รายการที่สิบห้าครับผม นะครับ นี่ องค์นี้รายการที่สิบห้านะครับผมนี่ นี่นะครับขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบหก สิบหกจะเป็นเหรียญหลวงปู่ค่ำนะนะครับ อ่าออกวัดหนองน้ำขุ่นนะระยองนะครับปีสามแปดนะครับนี่ รายการที่สิบหกนะเป็นเหรียญหลวงปู่ค่ำนะครับผมหลวงปู่ค่ำวัดวังว่านะพี่นะ นะครับแต่จะออกอ่าที่ระลึกผูกพัทธสีมาวัดหนองน้ำขุ่นนะพี่นะระยองนะปีสามแปดนะครับผม นี่ปีลึกนะปีสามแปด นะครับพร้อมเรียมมาแบบนี้เลยนะครับขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นปู่ทวดหลังเตารีดออกสีทองทองแบบนี้นะองค์นี้ผมไม่ได้แกะนะ อ่าไม่ได้ ไม่มีครีมมานะพี่นะวันนี้ นะครับ เฉพาะกิจครับผมเฉพาะกิจ <laughs> วันนี้ได้มาแค่นี้ก็รีบลงกันก่อนเลยนี่มาสายแล้วด้วยนะพี่นะองค์นี้ขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นี่ครับ รายการที่สิบแปด นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นะครับ นี่ นี่นะครับ ขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบแปด ต่อไปเป็นรูปหล่อพระสังกัจจายยืนนะพี่นะในรายการที่สิบเก้า นะครับ รูปหล่อพระสังกัจจายยืน นะครับ นี่ นะครับ ขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นชินราชอินโดจีนรายการที่ยี่สิบครับผม นะครับ ชินราชอินโดจีนรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่ครับ นี่ นะครับ ขอสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้ได้มา สวยๆเลยนี่เป็นอ่า ขุนแผนอ่าขี่หงพายอุ้มกุมารนะหลังนี่เป็นพระแม่ธรณีเนี่ยครับในองค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ด องค์นี้สวยเลยนะ ปกติจะเจออ่าสมมาจะหักนะ นี่ดูดิ องค์นี้สวยๆเลยนะครับ แล้วเนี้ยเจ้าของเขา ด้านหน้าไม่รู้ว่าเขาแกะหรืออะไรผมได้มาแบบนี้เลย แต่ดูพระแม่ธรณีบีบมือผมนะครับนี่ ชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมนี่ นี่เป็นเนื้อโซนผงน้ำมันนะครับ นี่สวยๆเลยนะดูหน้าดิ นี่ครับมา สวยๆแบบนี้เลย นี่นะครับ นี่เผื่อพี่ท่านใดตามหาอยู่เนาะ ครับมาแบ่งปันได้นะองค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทครับผมนี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะผมขอสี่ร้อยบาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแกนไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ